เอาละครับท่านผู้ชมครับมาในตอนที่ 3 หลังจากที่เรายึดสนามบินได้ศัตรูมันก็เริ่มตึงมือทั่วบริเวณเกาะเลย มันเป็นเขาวงกตของสนามเพลาะแถมมีปืนใหญ่ยิงมาจากทุกทิศทาง เปิดในเมาส์ศัตรูก็ถอยร่นเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นเราเลยหาทางเล่นวิธีสกปรกเอา ปืนไฟนี่แหละ เราจะเผาพวกมัน เผาให้หมดเลยครับภารกิจนี้ รถถังของพวกเรากำลังถูกทุบด้วยปืนคอ เราจะต้องเคลียร์หลุมเพาะและหลุมปืนคก เตรียมตัวให้พร้อมนะ ใช้ปืนไฟยิงมาแล้ว ปืนโก้นบนเนิน มันจะฉีกพวกเราเป็นชิ้นๆเลยปาระเบิดควัน และหาทางฝ่าไป ปาระเบิดควัน เร็วเข้าเร็วเข้า ไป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  ตั้งใจหน่อยทางนี้ทางนี้ ระเบิดไปซะ ระวังด้วย หลุมปืนคอข้างหน้า เคลียร์เลยมิลเลอร์ระเบิดแบบนี้ไปซะ ปึ๊บ เข้าไปเคลียร์ ค่อยๆดัน ได้เอตัวเอง เฮ้ย ปึ๊บโอ้ย ถังแสงถังแดงเครียดอะไรแม่งระเบิดเต็มไปหมดเลย ต้องระวังด้วยนะครับ เผื่อมันสเปรย์ใส่เอาเฮ้ยมันใส่อะไร มันใส่อะไรฮะ ล่วงไปดิ มันจุยเต็มเร็ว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  เอ้ย ตายซะ officer มาเนี้ย ปืนไฟมาเตรียมเผา ระบบดักควายเหรอ ล่วงไปหนึ่งไปกันต่อ เดี๋ยวนะผมคิดก่อนว่าจะเอาอะไรดี shotgun ไหม ไม่ดีกว่าครับ มันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ การและนี่แหละของดีอยู่ ไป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  ระวังตรงต้นไม้ ล่วงไปเลย เอาบน ไหนอีกไหนอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ยถอยก่อน ผมหยิบไม่ทันครับขอโทษขอโทษ ตรงนี้หนึ่งตัว รวมไปดิ1 2 3ปาไปฮึบ ตูม ระเบิดไปซะ มีคลังกระสุนอยู่ด้วย ล่วงไปเลย ต้นไม้มีครับ ข้างบน sniper บนต้นไม้ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตาย ถอยก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮีย โอ้โห เพื่อนถูกเสียบแน่นอนครับเสียงดังชึกเมื่อกี้ นี่ไงจ้าเอ๋ตัวเอง ลวงมาซะ ตาย ขึ้นไฟเผาแม่งเลย ค่อยๆดันนะครับค่อยๆดัน หรือมันเยอะต้นไม้ ร่วงไหมไม่ร่วง ระวังดีๆตายข้างบนนู่น เฮ้ยมันไซก็เผาสิ ขออภัยที่ไอครับอะไรจะตัวเองจ๋า ล่วงไปเลย เอาระเบิดนำ เฮ้ย ตัดขั้วเข้าหัวใจเมื่อกี้เข้าคอ ปาระเบิดไปเลย อะไรอะไร มันไซเหรอ ปึ๊บ เข้าหัวสวย อะไรจ้า ระบบดักควายมันไซเหรออย่าหวังเลยหนู เอาไว้ซะ officer เนี่ย เอาไว้ซะ กูมีปืนบาร์ด้วย ปึ๊บ ปืนบาร์ดีกว่าครับ ไป ออกมาเร็ว ขึ้นที่สูง ป่าไปเลย นี่แหละ หลุมปืนคอเผามันเลย เฮ้ย ลวงไปซะ จัดการไปอีกหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งขบวน เยี่ยไม่ตาย มันเป็นพอตโฮ sniper บนต้นไม้หาที่หลบเร็ว ระวังถังแดงด้วย ลวงมาซะ ถังแดง ขบวนก็มี เอาเพื่อนตายอีกตัดขั้วเข้าหัวใจเลย ตาย เฮ้ยระเบิด ระวังดีๆครับ ขบวน เฮ้ยจีปากลับพึบ เออ เอาของมึงขึ้นไปสัตว์ โอ้ยยิงกูจังเลยเชี่ย ฮึบ มันจุดเร็วมันจุดเร็ว เออ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตาย ฮึบ ไหนวะสังเกตต้นไม้ดีๆนี่ไง ร่วงมาซะ sniper บนต้นไม้ ไหนวะ ต้นไม้แม่งเยอะจัด มันใส่อะไรฮะมันใส่อะไร ร่วงไปเด ร่วงไปซะ อีก4 นัดใช้คุ้ม เฮ้ยระวังระเบิด ร่วงไปซะ มันใส่อะไร มันใส่อะไรฮะ เฮ้ย มีอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่มีเลยครับอลิสกะมาก่อน โอ้ย เข้าคอไปดิ มันใส่อะไร ยิงสวนไปครับยิงสวนไปเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยแม่งปืนกลเบา ไหลไม่ชิงกันไอ้เหี้ยยังเจ็บ เออ ขบวน ตาย มันจุเร็วมันจุเร็ว เอาระเบิดควันปึ๊บ ร่วง วิ่งมาทำไมฮะ จากจุดเกิดก่อน เอา ถูกเผาเฉย ระวังดีๆครับระวังดีๆ เฮ้ย มันใส่อะไรฮะมีเสียบซะเลย ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมคิดก่อน ไป99ตายไอสัตว์มึงก็อีกตัวหนึ่ง เข้าไปนั้นเคลอุโมงค์เร็ว ตรงนี้แหละครับยากหน่อยศัตรูมันจะมาเยอะมาก ปึ๊บ เฮ้ยโห ร่วง เห็นละตายเอาเพื่อนตายเฉยอุ้ยคอขาดเลยเชี่ย อะไรจ้าตัวเองจ๋า ปึ๊บมันจุดเร็วมันจุดเร็วมันจุดเร็ว เฮ้ย ตายซะโอ้โห เฮ้ยระเบิด อุ้ย เพื่อนถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาเลยครับ คอขาดด้วยเมื่อกี้ โอ้โห มันไซอะไร เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้แม่ง เฮ้ย ไอตัวนี้ล่วงไปซะมึงอะ ตาย ไงต่อไงต่อ หลุมสุดท้ายอยู่ข้างหน้า เสร็จงานกันดีกว่าเอ้ยเชี่ยปากลับมาเฉย ปึ๊บยังไงต่อ ปาเข้าไปอีกเนาะ เนี่ยป้องกันแม่งหนามากครับ ตาย เฮ้ย โอ้แม่งเพื่อนขาขาดเลยอะ ถูกยิงขาขาดครับ โอ้ให้ดัน หมดยัง มันไซเหรอ ทำดีมาก ท่านครับ หลุมปืนพอถูกทำลายเรียบร้อยพารถถังเข้ามาได้เลยรถถังกำลังเคลื่อนพล ที่โยแจ้งบอกพวกเขาด้วยว่าเราเคลียร์หลุมหมดละทำดีมากนะวิก อีกภารกิจหนึ่งครับในตอนที่ 3 ก็มาไกลพอสมควรเท่าที่นึกได้นะ หลังจากที่เรายึดสนามบินทำลายหลุมปืนคอมันก็แสดงให้เห็นว่าพวกศัตรูนั้นมันจะต่อสู้จนตัวตายทุกๆตารางนิ้วในบนเกาะแห่งนี้ พวกมันจะยืนหยัดจนวินาทีสุดท้ายท่ามกลางป่าถ้ำท่ามกลางดงกระสุนปืนที่สาดเข้าไปเราจะฆ่าพวกมัน และเราจะยึดเกาะเปรู มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ปืน 200 มิลลิเมตรกำลังยิงเข้าไปที่หาดไว้ อะไรก็ตามเถอะที่กำลังเสริมจะเข้ามาเนี่ยถูกระงับไปชั่วคราว นองเลือดชิบหาย ก็นั่นไงผู้พันกอร์ดอนต้องการให้พวกเราจัดการปืนใหญ่พวกนั้นก่อนที่พวกเขาจะ landing ต่อไปทีนี้ฟังนะไอ้พวกญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเครือข่ายอุโมงค์และถ้ำอยู่ เราจะต้องเผชิญหน้ากับพวกหัวแข็งพวกนี้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะ มันจะมาจากทุกทิศทางเพราะฉะนั้นดูแลกันเองด้วยอย่าให้ถูกฆ่าพ่อมันยิงมาแล้ว แม่งเลยยิงมาแล้วนี่หลบเร็วไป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  อันนี้หลบเร็ว หาลาบญี่ปุ่น เฮ้ยเฮีย ตรงต้นไม้ ปืนใหญ่ยิงมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ งั้นก็จัดการทำลายมันเลย เฮ้ยระเบิด เฮ้ย บุกเข้าไปครับ ไปทางขวาดีกว่า คายหมดคายหมดคายหมด เฮ้ย เฮ้ยปืนใหญ่โอ้โห ต่อดีกว่าครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะบุกด้านนี้ รถถังพังไปคันหนึ่งละ ต้องเคลียร์ทางให้กับรถถังอะ ล่วงไปเลย ออกไปจากตรงแม่น้ำอ้อมไป โอ้ยเกือบไปละ ระวังดีๆครับระวังดีๆตายหาว ระบบดักควายหรือดักพวกรู้ดีเนี่ยแม่งโคตรเกลียดเลย ตายซะ โอ้ยยิงกูจังเลยไอ้สัตว์นี่ รู้ดีจังนะมึง ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้วกู เอ้ย3 2 1ไป ปึ๊บ รีเลือดเฉยๆครับ ระบบไอ้พวกดักพวกรู้ดีเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยนะอะไรจ้า มึงจะบันไซเหรอ เฮ้ย มันจุดแล้วมันจุดแล้ว เดี๋ยวนะ ระเบิดเหรอไม่เป็นไรครับอยู่หลังโขดหิน ไม่เป็นอะไร ทีนี้ เอาน้อยหน้าของมึงขึ้นไปเลย อุ้ย แขนขาดไปซะ ปาระเบิดอีกลูกหนึ่ง แจกไป ของฟรีไม่คิดดอกเบี้ย มิลเลอร์ขึ้นปืน25ระวังบังเกอร์ด้านซ้ายด้วย ทำให้มั่นใจว่ามันต้องเคลียร์ ลวงไปเซลงไปเด ยิงกูจังเลยนะมึง ขา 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 มันจุดแล้วปึ๊บ อี ปึ๊บ จะมีป้อมปืนอีกกระบอกอยู่ข้างหน้าเรา รถถังของเรากำลังขึ้นพ้นไปจัดการมันอยู่ มันเอ้ยเชี่ยระเบิด หลบไม่หมดครับเอ้ย ยิงเข้าไปเลย เฮ้ยโพลสกี้ไม่ยิงกันเองอีก มันมีจุด respawn อยู่นะครับ ต้องดันไปดักจุดเกิดมัน ตาย ลวงไปเด้เฮ้ยระวังระเบิด ปึ๊บ มันจุดเร็วปึ๊บ เอ้ย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ขอหน่อยนะกระสุนเนี่ย อะไรจ้าตัวเองจ๋า เฮ้ย ดันต่อ บังเกอร์ต่อบังเกอร์ครับจังหวะนี้ จัดการในปืนใหญ่เวนั้นเร็ว ก็พยายามอยู่นี่ไง เฮ้ยเชี่ยระเบิดอีกแล้ว จะตายเพราะฝนระเบิดนี่แหละครับ ตายซะ อยู่ไปไหน เอาหัว ไงต่อไงต่อ ล่วงไปเด้ โอ้โห ห้อยตรงเตงอีกแล้วครับนาวิกพวกเรา โคตรซวยอะ บรรจุกระสุนบรรจุให้เต็ม ไป รอไป25นัดเลยนะเว้ย มันไซอ่ะมันไซอ่ะ ล่วงมาแด เรียบร้อยฮ่าฮ่า แล้วไงต่อจ๊ะ มีอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วครับ ล่วงไปเลย โบโบโบ อ่ะ ยังอยู่ดีนะนาวิก วิ่งต่อไปเรื่อยระวังต้นไม้ด้วย ข้ามไป เฮ้ยอะไรวะ ตายซะ ไว้ได้กองทัพอากาศมันรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่เนี่ย ก้มต่ำไว้ รถถังของพวกเราอ่ะ จะช่วยปกป้องเราให้ขึ้นเนินนี้ได้ ระวังครับระวังระวัง โอ้ไม่ยิงกูจังเลยไอ้เชี่ยนี่ ยิงเคลียร์ทางนะครับ ยังไงยังไง ค่อยๆดัน หลังรถบรรทุก ถังไป ถังแดง ปึ๊บ รถถังมายังวะ เอ๊ะมาละ ชื่อว่าอะไรเอ่ยปึ๊บ รถถังพ่นไฟของเรามาละ ไปขึ้นพ่น ไปกับรถถังอยู่หลังรถถังไว้ ผ่านมากูมาละ โอ้เจ็บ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  ย่างไปเลย ปาระเบิดน้ำปุ๊บ ระวังไฟด้วย อยู่หลังรถถังไว้ อะไรจ้าตัวเองจ๋า โอ้โหแม่งเดือดจริงๆว่ะ ล่วงไปเด้ อุ้ย ยิงเร็วยิงเร็วแขนขาดไปซะ อุ้ย เร็วน้อยเร็วน้อย ตายซะ โอ้โหเยอะจัด มันไซเอ้ยเชี่ยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตายหาว บันไซมาว่ะบันไซมาว่ะ โดนเผา โดนเผาไปซะพวกมึง เฮ้ยถังแดงถังแดงระวัง ผมน่าจะตายเพราะถังแดงชัวร์เลยอ่ะไอ้รอบที่แล้วอ่ะตอนที่ผมอัดอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีโดนระเบิดตุ้ม ดอกเดียวหายเลย ตายแบบงงมากผมเลยอัดใหม่เลยครับเวอร์มากอะตอนนั้นอะ เมื่อกี้ อันนี้คืออัดใหม่นะครับ เฮ้ย ไป เกมนี้มันตายง่ายอยู่ครับเรื่องของเรื่อง โรสกี้ ไปทางซ้ายนะเข้าใจละแค่นั้นแหละ อย่าทำพวกนี้ ตาย เฮ้ย ใครยิงกูวะ ยิงสวนไป โดนไม่โดนไม่รู้ยิงสวนไปก่อนครับ เอาระเบิดน้ำฮึบ เอาระเบิดน้ำเข้าไป นั่นแหละ ระเบิดไปซะ ยิงสวนเลยยิงสวนมันจุให้เต็มก่อน จังหวะนี้มันจุเร็วมันจุเร็วมันจุเร็ว125นัดเหลือๆอะไรจ้าตัวเอง ไทย99หรือจะสู้30 30 cal 30 cal ได้30 caliber 30 caliber ยังไงจ้าหนูจะเอ้ยติด กระโดดยิงแม่งเลยสัตว์โคตรโหดกระโดดยิง มันใส่อะไร โอ้ ระยะไกล มันใส่อะไรอีก เฮ้ย บุกเข้าไป กี่แกน support กันเนี่ย ยิงแม่งเลยแค่นี้แหละฮ่าฮ่า easy easy ระวังครับ หัวขาดเลยมั้งนะเมื่อกี้ มาละบันไซมึงมาละ แจก ระเบิดไป ปึ๊บ ตายซะ ระยะไกลก็ระยะไกลเถอะ ระเบิดอีกแล้ว ระวังครับ เฮ้ย ออกมือขึ้นไปที่ระเบิดอะ เฮ้ย จะตายหาเอา เฮ้ย ปึ๊บ ตรงไหนแล้วเนาะ ข้างใน ยิงสวนเข้าไป ไปจบแล้วก็จบแล้ว เรียบร้อยครับ ปืนกลอะไรจ๊ะอาริสกาติดปลายปืน ไอ100เหรออะไรจ๊ะ เดี๋ยวพิเชระเบิดอันนี้กูไม่เล่นครับ ตายเข้าหัว กระสุนแม่งก็ใกล้หมดละ ตาย มาตรงนี้ ใกล้ตัวเอง officer ใช่ไหมปืนกลเหรอ ฮ่า เรียบร้อยครับ ติดต่อพวกเขา เวนเอ้ย จะต้องมีนาวิกโยธินกี่คนเนี่ยที่ต้องตายเพราะไอ้ก้อนหินพวกนี้ มากมายเลยแหละ ถึงข้อความผู้พันกอร์ดอนด้วยนะครับตอนนี้ปืนใหญ่ของพวกมันเนี่ยถูกยึดได้เรียบร้อยแล้วครับผม